เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ตั้งชื่อจริงให้น้องยูจินแล้ว ทั้งเพราะทั้งความหมายดี หลังจากเพิ่งคลอดลูกไป ตอนนี้คุณแม่ป้ายแดงเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็เดินทางกลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้ว แถมไม่ต้องบอกว่าเห่อลูกมากแค่ไหน โดยเฉพาะสามียิวฉัตรมงคล ที่ช่วยเลี้ยงน้องยูจิน แถมมีของรับขวัญสุดอลังการให้กับลูกสาวทันทีและล่าสุดเจนี่ได้ออกมาโพสต์บอกแฟนๆ ว่าได้ตั้งชื่อจริงให้กับน้องยูจิน โดยใช้ชื่อว่าฉัตรชนก กับแคปชั่นที่บอกว่าฉัตรมงคล บวกรัชนก เท่ากับฉัตรชนก ซึ่งเจนี่ก็ได้คอมเมนต์บอกเพิ่มเติมว่า เพราะลูกเกิดจากความรักของพ่อกับแม่รวมกัน แม่เลยตั้งชื่อนี้ให้ลูกนะคะ ยูจิน ซึ่งชื่อนี้แปลว่าร่มเงาของพ่อค่ะและบอกอีกว่าตอนแรกถ้าเป็นผู้ชายแม่คิดว่าจะตั้งชื่อว่ารัชมงคล ส่วนชื่อเล่นยูจินนั้นก็มาจากยิวเจนที่นาลี่ตั้งให้หลาน เรียกว่านอกจากชื่อลูกสาวตัวน้อยจะเพราะแล้วก็มีความหมายดีมากๆเลย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ